อุโบสถตรงนี้นี่คือใหญ่ตะการตามากเลย
ได้ทำบาปอกุศลทั้งปวง ขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่
มาดิกินเลยไวเลย โอ้โห โอ้มีเกจิอาจารย์ดังๆครับหลาย รูปเลยครับที่ ถูกสลักไว้ที่นี่นะครับ2กับ3 4กับ3พอแล้วมั้ง1 2 3ห้ามปิดทองสรงน้ำโดยเด็ดขาดเนี่ย โอ้เพียบเลย <laughs> โอเคฮะ ผมคนซื้อหวยนะครับ เมื่อเราทำบุญแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อหวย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  หวย หวยจ้ะหวยนี่ฮะ แกเล่นมา1 2 3ใบ
ก่อนนี่เรานี่เสมิงนะ
โอ้โหม้วนเข้าไปเลย ม้วนเข้าไปเลยครับม้วนเข้าไปเลยครับ
หอยทาก
โค้งหอยทากใช่ไหม
เร็ว
คือโค้งหอยทากว่ะ โอ้โหดูนะดูนะดูนะตรงเนี้ย
โอ้ ย
เหมือนปลายเลยว่ะ เดี๋ยวให้สัญญาณก่อน
อันนี้
สัญญาณแต่ก่อน
ยังไงล่ะ โอ้เห็นแล้วสูงไหม
ต้องเล็งส่งไปเลย
โค้งอย่างนี้เลยไม่มีรถมาไปเล
เลยไซโฟแล้วแหละปอกหมอกมันเลย
ย เดี๋ยวเป็นละเป็นใส่โค้งมันแต่ลมละ
โค้งงู โค้งงู
โค้งปูอันนี้คือโค้งปูใช่ไหม
โค้งงู
ว้าวอันนี้ผมเคยมาแล้วนะแต่ว่าเขาทำซุ้มใหม่นะครับมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าต้องรอมันเสร็จก่อนนะครับ
ก่อนเลย
ช่างครับระวังรถผมด้วยนะครับช่างครับ
เขานี่ก็จะไปจนนั่งล้านกันน่ะ
ออกมาแล้วว้าวโอ้โหมันนี่เลยกันนี่
เคยมาแล้วเขาเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วนะครับนี่เคยมาแล้ว นี่เราอยู่ที่วัดพระพุทธบาท4รอยนะครับ เดินขึ้นมา stage แรกนะครับก็จะเป็น วิหารเจ้าดารารัศมีนะครับเราเข้าไปไหว้นะครับนมัสการทริปนี้เป็นทริป ทำบุญนะครับ นี่ ไหว้เก่งไหว้เก่งไหว้เก่ง เทเลอร์ไหว้เก่ง ไป
อ๋อจนตากล้องหาย
วัวรองเท้าหายใช่ไหมพ่อ
ผมถ่ายตำนานให้แล้วกันตรงนี้
เอาตัวมาเดี๋ยวมาตามไป
สองกล้อง
ไปตรงนี้แหละครับไฮไลท์แล้วมั้ง
มั้ง
วัดพระพุทธบาท400ตรงนี้ก็มานั่งบูชานะครับ คำบูชาพระพุทธบาท400นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าไป3จบสาธุสาธุโกสัมพิยังอวิทูเลเวการะ ปัปพะเตกกุสันโธโกนาคะนะโมกัสสโปโคตะโมปาทะเจติยังชิ นะธาตุ จะทะ เปตวา อะหังวันทามิ ทูระโต สาธุอ่อนสาธุอ่อน
สาธุ
ครับผมไป
เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็
ไปดูกัน มาบูชานะฮะทำบุญทริปนี้ทำบุญกัน
แก่ข้าพเจ้า
ทำบุญกัน ไปดิไป
พ่อไหนกล้องไหนกล้องหน้า
หมอดียา
กล้องหน้าดิ
อายุยืนยาวนานปลอดโรคปลอดภัยปลอดกังวล
กล้องหลัง
ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่าย ขอให้ได้ทำบาปอกุศลทั้งปวง ขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวยสมใจนึก
มาดิกินแล้วไวเลย
แล้วก็ไม่มีอันนั้นด้วย
มีโชคมีลาภเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจ
ว้าวแบงค์50แบงค์20มีแบงค์ร้อยด้วยนะครับในรอยพระพุทธบาท นี่ไงฮะที่มาของ
ไหนอะ
นี่ฮะ
เทเลอร์ที่ถึงมา
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล นี่หน้าทอง
ไหนอะ
ดูดินี่ เราจะติดละ ตรงไม่ถึงว่ะตรงเนี้ยถึงไหมเขาถึงอยู่ว่ะ ตรงนี้แล้วกันว่ะ ตรงนี้ว่ะตรงนี้ ไม่โดนรอยพุทธบาทรอยพุทธบาทจริงๆต้องอยู่ข้างล่าง
ไปแล้ว
นี่อะไรไปละ นี่ตึ๊บ ไม่ค่อยติดครับ โอเค โอ้ยติดปติดเว้ย ไม่ถึงละ มันเป็นอะไรอยู่ในนี้แหละ มีคนไม่ติดเหมือนกันเยอะนะครับ ผมก็เข็ดว่าเขาทำไมถึง <laughs> มือเขาทำไมยาวกว่าผมได้ไงเนี่ยคนที่ไปติดหรือว่าเขาขึ้นไป เขาถึงได้ไง เราอยู่ตรงนี้เรายังเอื้อมไม่ถึงเลยครับ โอเคมานมัสการรอยพระบาทนะฮะ
ตากล้องครับ
กล้องครับ สาธุโชว์หน่อยครับนี่ดูเทเลอร์ดูเทเลอร์ไหว้ดิ นี่แหละ นี่ฮะ
รอยเท้าที่สอง ก็จะเป็นรอยเท้าของพระเจ้า
มีอยู่ ที่เขาเรียกว่าพระบาทสี่รอยนะครับก็จะมี
กัสสโป
นับตามนี้เลยนะครับนี่คือ
กักกุสันโธครับรอยแรกของผู้ถึง
1 รอย
รอยเท้าที่สองของพระพุทธเจ้า
แล้วมันก็ซ้อนกันอีก2 รอย
โกนาคมโน แล้วก็รอยอยู่ทางซ้ายมือรอยเท้าของพระเจ้า
3 รอย แล้วก็
กัสสโป
4 รอย ตามนี้เลยครับ
เล็กสุด อยู่ในแอ่งนั้นก็จะเป็นรอยเท้าของพระเจ้าโคทโมครับ
เราจะถ่ายใหม่อีกรอบแล้วเนาะ
ทองหมดยุค ของ สี่พระองค์นี้เป็นพระเจ้า
มีสักสี่
นี่เดี๋ยวเราต้องเดินไปอาคารนู้นครับสวยนะอาคารตรงนั้นนะ วิหารตรงนั้นนะครับอาคารนี่แบบ <laughs> ตอนนี้เรานมัสการ มากราบไหว้รอยพระบาทเรียบร้อยเลยนะครับ ทำบุญนะครับ
พ่อกล้องได้ยินเสียงไหม
ได้ยินคำพูดทุกอันเลย
เดี๋ยวนะครับ เรียนอะไรมันใหญ่ขนาดนั้น
โอเค ผมก็ว่าอยู่ว่าผมได้ยินเสียงน้ำไหลจากตรงไหนตรงนี้นี่เองนะฮะ มีลำธารมีฝายกั้นน้ำตรงนี้สร้างเสียง น้ำไหลนะครับกับธรรมชาติในการ ทำ จิตใจให้สงบนะครับ ตู้บริจาคของวัดนะครับเยอะแยะเลย
ต้องปูโป
ใช่ เราจะเดินทางไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น วิหารใหญ่ๆเลยนะครับอุโบสถใหญ่วิหารใหญ่อุโบสถใหญ่
เขาบอกดูเขาขึ้นมาได้อย่างเขา ได้เกาะขึ้นได้
ผมมาวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ น่าจะเยอะเลย
แต่มันไม่ถ่ายยาก
ใช่มันก็ถ่ายยากมันก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายเพราะคนมาเยอะ เราก็ไม่ได้ถ่ายมาก
อ้าว
แม่น
เห็นเลยเห็นเลย
พระบาท400พบคนซื้อหวยนะครับ เมื่อเราทำบุญแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อหวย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  หวย หวยจ้ะหวยนี่ฮะ เจ๊แกเล่นมา1 2 3ใบ โหอุโบสถตรงนี้นี่คือใหญ่ตะการตามากเลยครับตอนผมมา กำลังวาง ลูกนิมิต นะฮะใหม่ๆเลย มันนึกว่ามีของกินครับหมาตามสเต็ปเลย มันไม่ทำอะไรเทเลอร์อย่าไปกลัวมัน
โอเค แม่เขาไม่กลัวมัน
ไม่ต้องกลัวมัน ไปชมด้านในกันเลยฮะ นี่ เป็นไงฮะสวยเปล่า เป็นไงฮะสวยไหมฮะ สวย รายละเอียดเยอะจังเลยครับวัดนี้ ไปดูใกล้ๆนี่รายละเอียดอย่างเยอะนะครับ ทั้งสี่ด้านมี มังกร อยู่นะครับ มังกรหรือพญานาคพญานาค ถอดรองเท้าไว้ด้านล่าง เดินขึ้นไปด้านบน แค่ประตูทางเข้าดูฮะ รายละเอียดคือแบบว่า เต็มอะฮะ ดูเสา ดูรายละเอียดโอ้โห โอ้มีเกจิอาจารย์ดังๆครับหลาย รูปเลยครับที่ ถูกสลักไว้ที่นี่นะครับ อันนี้รอ สี่ ครับ นี่ ต้องสำรวมเลย สาธุ
พ่อพ่อพ่อดูนี่
ครับ
ดู
2 กับ 3 4 กับ 3พอแล้วมั้ง1 2 3ห้ามปิดทองสรงน้ำโดยเด็ดขาดเนี่ยฮะ โอ้เพียบเลย <laughs> โอเคฮะ โอเค มีสององค์นะครับอยู่ซ้ายกับขวา
นี่แหละ
ประตูหน้าตรงนั้นนี้จะเป็นประตูหน้ามากกว่าเมื่อกี้เราน่าจะเดิน เข้ามาทางซ้ายนะครับ แต่นี้ ประตูหน้าตรงนี้ มาอีกละ เหมือนเดิมครับกรุณาอย่า นำแผ่นทองคำเปลวติดพระองค์นะครับนี่ฮะ นี่เลย
แม่กับทำไม จะกลับไปไหน
จะว่าลึกก็บ่ลึกเนาะแวะไปก่อนว่ากันกำ
ข้ามข้ามข้ามเหยียบ
ข้ามก็ห้าม ข้าม
หายละ รอบที่แล้วก็เหยียบแล้ว
เตอร์เคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เตอร์เคยมาแล้วใช่ไหม
เคยแต่จำไม่ได้
จำไม่ได้เทเลอร์เคยมาแล้วยัง
มาแล้ว
เคยมาแล้วแต่
ตอนนั้นทำไมมันดูสีใกล้วะมันนี่ทำไมยังมาไกลวะ
นั่นน่ะ
เนาะ
มาขอโทษนะ
เรียบร้อยยังครับ
จบไปลูกค่ะ
5 นาทีกว่า
เขาทำบุญพอใจแล้วยังทำบุญอ่ะ
ยัง
แล้วก็เหยียบไปอีกแล้ว
ยังไม่พอใจแล้วยังไงต่อ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
พรุ่งนี้ก็จะไปหาอีกแล้วครับอีกหนึ่งวัดสองวัดว่ากัน
น้ำ
ปณิธานคือไปบริจาคโลงศพนะครับ วันนี้ก็วัดพระพุทธบาท4รอยนะครับเรียบร้อยไปหนึ่งวัดละครับ
วัดสามวัดสี่วัด
โอเค